สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับเกม วายใจแอนแพนด้านะครับผมโอเค วันนี้ก็มีทุนอยู่ 3,600 นะครับ แล้วสายซื้อฟรีสปินหรือซื้อรอบกดก็ ต้องดูช่องนี้เลย นะ โอเค55รอบไปกันเลย ซื้ออย่างนี้มันติดง่ายดีหลายรอบแล้ว เห็นไหม31รอบติดเลย โอ้โหคุ้มมาก มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ติด scatter ยิงยาง3ไอ้ขาวดำ3ตัว ฟรีสปิน10ครั้ง เจ๋งไปดี ไง ไปกันเลย โอ้โห ไวล็อกมา4ตัว โอ้ยครั้งแรกเอง โอ้ยัง4ตัวอยู่5ตัว5ตัวขอน้องไผ่เยอะๆน้องกอไผ่ ยัง5ตัวอยู่ โอ้โห6ตัว7ตัวโอ้ยน่าเต็มไฟมั้ยเนี่ยวันเนี้ยเต็มเชลเต็มเชล โอ้โห เมกะวินครับผม10ตัวแล้วไวล็อกแพนด้ามา โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับกำไรมาแล้ว เหลือ3รอบมั้ยเนี่ย โอ้โห ไหลกันมายาวๆยังไม่ เห็นเหรียญเด้งขึ้นมาแล้วชื่นใจสบายใจนะครับผม โอ้โหเต็มรางครับผม11ตัว เอาวะ โอ้มาขนาดนี้ก็ สบายใจแล้วมาเรื่อยๆกดครั้งเดียวติดเป็นไงโหดๆไป 11ตัวละขอเพิ่มอีกหน่อย นั่งดูตัวเลขเพิ่มขึ้น เพลินเลย เมกะเวนิชี โอ้โห รวมแล้วจะทำอะไรเนี่ย น่าจะมี 7-8 พันนะ เดี๋ยวฟรีสปินรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะกับ สล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเนาะ จะมากดให้ดูทุกวันทุกวันทุกวัน เอ้ย mega win อีกทีไปรอบสุดท้ายโอ้โห แม่ ขาดไป4ช่อง5ช่อง เต็ม โอเคนี้ก็สบายใจละ นี่เบ็ด50ไหมเนี่ยถ้าเบ็ด100จะเป็นไงเนี่ย ไม่อยากจะคิด หมุนไปโอ้โหเพลินตาจริง8760โอ้โห น่าจะบวกอยู่โอเคละ มี 7,000 กว่าๆแน่ๆ โอเคยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ฝากช่องเล็กๆตัวน้อยๆไว้สักช่องหนึ่งเนาะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวไปถอนก่อนละกันนะ โอเค วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะโอเคปะ นะ ไปแล้ว ของจริงโอเคบาย